อ่ะ
<laughs> ไม่ได้ยืนมองหน้ากัน
เอาวันนี้เปิดหนังเรื่องแรกของเรา
ค่ะ
เป็นไงคะ
หนูเหรอหนูตื่นเต้นหนูตื่นเต้นมากแบบ มันมันตื่นเต้นด้วยบทด้วยด้วย character ด้วยการออกนอกโลกไปจริงๆเป็นนักบินอวกาศจริงๆหนูว่าหนู ต้องทำการบ้านกับเขาค่อนข้างเยอะมากๆมากๆเลยค่ะแบบว่าทีนี้มันจะไม่ได้ใช้ความเข้าใจอย่างเดียวแล้วมันจะต้องเป็นการ จำที่อิงกับ เรื่องจริงด้วยเป็นความจริงเป็นเรื่องราวจริงๆที่เราจะต้องอินว่าเออเราเป็นนักบินอวกาศจริงๆเนี่ยค่ะใช่แล้วก็มันจะไม่ใช่แค่มิติเดียวมันมีหลาย
อืม
multiverse มากๆ เท่ากับว่าเราจะต้องเล่นหลาย character ในคนคนเดียวมากๆ แต่เขามีความฝันในการที่จะเป็น นักบินอวกาศอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายมากๆค่ะ
เอ่อถ้าถ้าของหนูใช่ไหมก็ คือความฝันของแคทอะค่ะคือ Olympic Free Diver ซึ่งหนูมองว่ามันยาก
อืม
มากๆถึงหนูบอกนะหนูชอบดูแบบสารคดีฉลามอะไรอย่างเงี้ยชอบอยากไปว่ายน้ำกับฉลามแต่ว่าหนูคิดว่าถ้าไปลงมือแบบทำจริงๆอะ
มันคือมันคือการทำงานอะเนาะ
ใช่มันน่าจะ
หนักหนัก
เหนื่อยเหนื่อยแล้วก็หนักมากๆแต่ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆอยากอยากลองทำแล้วก็จะค่อยๆเตรียมร่างกายแล้วเพราะว่าเราจะต้องลงไปในน้ำแล้วก็ต้องมันจะไม่มีออกซิเจนอ่ะมันจะต้องหายใจเรียนการหายใจให้นานแล้วก็ต้องระวังเรื่องหูต้องอะไรอย่างเงี้ยคือต้องไปศึกษาเยอะมากๆค่ะ
ใช่
แต่ว่าหนังเรื่องนี้ก็เล่นกับ ซี จี
โอ้หนูหนูส่วนใหญ่จะจะ ซี จี เยอะมากค่ะเพราะว่าอย่างอย่างตอนถ่าย pilot ก็ จินตนาการทั้งวันเลยกับกับการที่จะต้องอยู่บนสลิงแล้วก็ ข้างๆคืออะไรก็ก็ไม่รู้เลยใช่ค่ะว่าแบบเออเดี๋ยวจะมีหน้าต่างตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ย หนูว่าถ้าในหนังจริงๆน่าจะใช้เวลากับตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะ นานมากๆเพราะว่าหนูได้เป็นนักบินอวกาศจริงๆในในหนังอะค่ะก็ค่อนข้างที่จะ อาจจะต้องใช้จินตนาการแล้วก็รวมถึง body ด้วยเพราะว่าตอนที่ไปขึ้นสลิงจริงๆมันค่อนข้างที่จะ รัดตัวมากๆแล้วก็พอตอนดึงขึ้นมันก็ค่อนข้างที่จะ รู้สึกเยอะเหมือนกันค่ะใช่
คุณชินกับสลิงหรือยังครับ
โอ้ยังเลยค่ะเหมือนวันนั้นเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งครั้งเดียวเลยที่ที่ได้ได้ได้ขึ้นสลิงก็พยายามทำความเข้าใจกับเขาว่าโอเคมันจะ ไปไปหน้าไปหลังยังไงอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องพยายามแล้วก็ทำความเข้าใจค่อนข้างเยอะ
มันวูบมันวาบไหมวูบวาบไหมตอน
โอ้แม่มันเสียวตกมาก
เออ
คือแบบพอเหมือนมันมันลอยจริงๆแล้วลงเราไม่รู้ว่ามันจะไปไหนต่อมันก็วูบวาบเหมือนกันนะก็ก็ก็เสียวเสียวตกเหมือนกัน
เบฟี่ ล่าสุดมีงาน fan meet
ค่ะ
อ่าวันเกิดเป็นไงบ้าง
อ๋อน่ารักมากเลยค่ะ
ความประทับใจเป็นไงบ้าง
คือรู้สึก happy มากๆแบบไม่เคย รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ยิ้มเยอะเท่าเท่าวันนั้นมาก่อนแล้วช่วงหลังๆก็รู้สึกว่า happy แล้วก็ รู้สึกภูมิใจกับตัวเองที่แบบว่าเราทำเต็มที่มากๆตั้งแต่ซ้อมโชว์คิดโชว์คิดเพลง แล้วพอได้ได้ทำออกมาจริงๆแล้วทุกคน happy กับสิ่งที่เกิดขึ้นก็ดีใจค่ะ
แฟนคลับก็คือยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมเลยใช่ไหม
แฟนคลับน่ารักเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ชมว่าแบบโชว์ดีนะคะ อันนี้ชอบค่ะ แต่ละคนก็จะมีแบบว่า ฉันชอบโชว์นี้เพราะอะไรอะไรแบบนี้หนูก็ตามอ่านตลอด
อ่า
เออ
ดีใจค่ะ
เบกกี้ลาจ้าเบกกี้
ครับ
งานที่เขาเป็นไงบ้าง
โอ้เก่งเก่งมากๆค่ะแล้วหนูไปเต้น
ไปไปเต้นนะ
flower ใช่ใช่จริงๆก็ก็เก่งมากๆเพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
พี่ฟินก็จะพูดกับหนูว่าเต้นไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอหนูไปดูเอ๊ะ เต้นเป็นนี่
มันยากอ่ะ
เก่งเก่งก็คิดว่าแบบทุกโชว์ที่พี่ฟรีน perform ออกมาก็เป็นตัวพี่ฟรีนแล้วก็แบบน่าจะ enjoy มากๆมีรอยยิ้มในวัน่นั้นใช่
ใช
เบกกี้ค่ะขออนุญาตถามเห็นว่าทางค่ายประกาศออกมาว่าว่าแบบว่ามีแบบว่าคุกคามละเมิดสิทธิของเราอะค่ะ
ครับ ก็นะในโลกโซเชียลมีเดียก็เราจะเจอทั้งดีกับไม่ดีค่ะแต่ก็รู้สึกว่าเราก็ control ตรงนั้นไม่ได้ก็เลยให้คนที่มีอำนาจตรงนี้ control ดีกว่าค่ะใช่ก็จะมีส่งไปกับเป็นคดีค่ะ
อืมตอนตอนนี้ก็คือทางบริษัทส่งตัวแทนไปดำเนินคดีแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จริง
ใช่ใช่ไหม
จริงจริงๆเราอยากจะฝากบอกอะไรกับแฟนคลับที่ทำแบบนี้กับเรา
ใช่ใช่ อะไรนะคะ
อยากฝากบอกอะไร
อยากจะ
อะไรกับอ่า
กับแฟนคลับที่แบบว่าละเมิดส่วนตัวของเรา
อืม อ่ะถ้าในเรื่องถ้าในเรื่องของหนูที่ได้คำพูดมาแบบนี้หนูรู้สึกว่า ไม่รู้สิไม่มันไม่ควรพูดอะค่ะไม่ควรพูดจริงๆคือ เวลาเราพิมพ์อะไรเราอยากให้นึกถึงว่าคนที่ได้รับอะเขารู้สึกยังไงมันก็มี feeling เหมือนกันนะอะไรอย่างงี้ค่ะใช่มันก็ทำให้เรารู้สึก ความปลอดภัยเราเป็นยังไงระแวงไปนิดนึงค่ะก็อยากให้คิดอีกทีก่อนพิมพ์ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ